ก่อนดูคุยแซบโชว์
อย่าลืม subscribe
และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถึงเวลาแซบกันยามบ่ายกับเราสองคนที่คุยแซบโชว์แล้วนะก็ต้องบอกก่อนอื่นเลยว่าธัญญาคุณยืนห่างจากผมหน่อยนึง
อ่า อ่า
ช่วงนี้มันช่วงโควิด
ไม่ต้องหน่อยเลยไหม อ่ะงั้นพี่ไปนู่นเลย ไปตรงนู้นเลย เออ
คุณผู้ชมครับคุยแซบโชว์ในบ่ายวันนี้ <laughs> ไกลไปนิดนึง
มานี่
เอาก่อนนี้ก่อนเลยจะบอกว่าวันนี้แขกรับเชิญของเราอ่ะมาทั้งครอบครัว
ค่ะ โอ้โห เป็นครอบครัวที่ใหญ่มากและน่ารักมากจริงๆอ่ะ
เวียนหัวมากเลยนะฮะแล้วหัวหน้าครอบครัวเป็นหนึ่งในเพื่อนสนิทผมเลยพิธีกรที่เก่งมากหล่อมากด้วยแต่เดี๋ยวรู้จักกับเขาแต่ตอนนี้จากสนุก
อื ม ค่ะ
ดอท คอม ก่อนเพราะหลายคนเนี่ยรวมถึงผมด้วยตอนแรกก็งงเพราะอ่านข่าวเนี่ยเขาบอกว่าเป็นข่าวใหญ่ต้อนรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือบอสผมนี่แหละแม่คนที่สองพี่ฉอดสายทิพย์นี่แหละเขาบอกว่ายุติบทบาทในฐานะกรรมการบริษัท
ค่ะ
จี เอ็ม เอ็ม Grammy จำกัดมหาชน
ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าในรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ เขาบอกบริษัท จี เอ็ม เอ็ม Grammy จำกัดมหาชนเนี่ย ได้เขียนคำอธิบายเป็นหนังสือถึงตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ ในหัวข้อเรื่องแจ้งการลาออกของกรรมการบริษัท
อืม
พร้อมทั้งระบุใจความว่าไงคะพี่พีเค
จี เอ็ม เอ็ม Grammy ขอเรียนให้ทราบว่านางสายทิพย์มนตรีกุลณอยุธยาหรือว่าพี่ฉอดนี่แหละครับซึ่งดำรงตำแหน่งกรรมการบริษัทได้ยื่นหนังสือขอลาออกจากการดำรงตำแหน่งดังกล่าวเนื่องจากมีการปรับโครงสร้างธุรกิจประกอบกับมีภารกิจที่เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากทำให้ไม่สามารถทำหน้าที่กรรมการของบริษัทเองเต็มที่โดยมีผลนับตั้งแต่วันที่สี่มกราคมหกสี่เป็นต้นไป
ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
พี่ฉอดมีเขาเรียกมีบทบาทเกี่ยวกับวงการบันเทิงเยอะแยะมากมาย
ทุกอย่างทุกอย่างดีกว่า
ไม่ว่าจะเป็นรายการวิทยุรายการโทรทัศน์คอนเสิร์ตผู้จัดละคร โอ้โหเยอะจริงๆค่ะ
อ่า เอาอย่างนี้รวบข่าวให้สั้นลง
อืม
รู้มาแล้วเพราะไปคุยมาแล้วกับผู้ใหญ่เลย
ค่ะ
คือพี่ฉอดเนี่ยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะเพียงแค่ชื่อไม่ได้อยู่ในคณะกรรมการของแกรมมี่นั่นหมายความว่าปีนี้ปีหน้าจะกำไรจะทะเลาะกันจะมีปัญหาอะไรกับทีมงานอะไร พี่ฉอดไม่ต้องปวดหัวอีกต่อไป
ค่ะ
พี่ฉอดก็ยังเป็นแค่เจ้าของของ Change สองห้าหกหนึ่ง
อ่าฮะ
ยังผลิตละครผลิตทอล์กโชว์
ซึ่งยังอยู่เหมือนเดิม
อยู่เหมือนเดิมทุกอย่างอีอ่า
ค่ะ
อะไรนะ Club Friday อยู่คือทุกอย่างที่มีพี่ฉอดอยู่ยังอยู่เหมือนเดิมเขาไม่ได้กระทบอะไรเพียงแต่เขา
ค่ะ จริงๆเหมือนแค่เอาชื่อออกอย่างนี้ป่ะ
เอาอย่างนี้ง่ายๆเลยคือ พี่ฉอดจะปวดหัวน้อยกว่า
อ่า
แค่นั้นโอเคนะจบแค่นั้นนะ
ค่ะ โอเค
อ่าขอบคุณค่ะจากสนุก ดอท คอม ด้วยกันละกันนะครับแขกรับเชิญของ
ดูคุยครับโจจบแล้ว อย่าลืม กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ